พื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสมัคร FBS นะคะ ภายใต้ลิงก์ของเรานะ เรามีโปรโมชั่นสุดคุ้มมาให้เพื่อนๆ ลองฟังดูก่อนนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเพื่อนๆเริ่มฝากที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ เพื่อนๆจะได้เสื้อยืด FBS นะคะ เนื้อผ้าดีๆ สุดเท่ไปใช้เลยนะคะ ฝาก สามร้อย เหรียญได้ Power Bank นะคะ คุณภาพเยี่ยมมากจาก Xiaomi นั่นเอง และถ้าฝาก หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไปนะคะ ได้ครบหมดเลยเสื้อหมวกร่มพรีเมียมนะคะ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษในการรัน อี เอ ฟรีนะคะ กับเรานะคะ โดยไม่ต้องเสียค่า วี พี เอส เพราะเราจะเป็นคนรันให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะ ได้ของแถมจากการฝากเงิน ซึ่งปกติเพื่อนๆก็ฝากเทรดกันอยู่แล้วถูกไหมคะ นอกจากนี้เรายังมีทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกก็คือเพื่อนๆนะคะ หลังจากฝากเงินเพื่อนๆได้เข้าห้อง Signal ของเรานะคะ ฟรี หนึ่ง เดือนเต็มๆนะคะ ซึ่งห้อง Signal เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีการวางแผนเทรดประจำวันให้กับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เป็นการเทรดทองนะคะ ซึ่งความแม่นยำเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดตามเราก็พอจะรู้ว่าแม่นยำประมาณไหนนะคะ คำว่า หนึ่ง เดือนคืออะไรนะคะ ถ้าพอร์ตยัง active อยู่เรื่อยๆ มีการเทรดนะคะ เพื่อนๆก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ แค่นั้นเองเงื่อนไขง่ายมากนะคะ นอกจากนี้ทุกการเทรดมี rebate คืนนะคะ rebate เนี่ยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ spread นะคะ และรวมกันเข้าทุกวันจันทร์ตอนเช้านั่นเองนะคะ พอร์ต FBS มีดีตรงไหนนะคะ ต้องบอกว่า FBS เนี่ยเปิดมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมามากกว่า สิบ ปีแล้ว และเขาไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการฝากถอนนะคะ นอกจากนี้เขามีบัญชีที่เป็น Swap ฟรี และมีบัญชีเซ็นนะคะ น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้ในการเทรด แล้วก็รัน อี เอ นั่นเองนะคะ ทำไมถึงเราเลือก FBS นะคะ อย่างแรกเลย FBS เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ที่ทำตลาดในเมืองไทยมาเกิน สิบ ปีนะคะ แล้วก็มี rebate คืนนะคะ แล้วก็มีของแถมจัดเต็มนั่นเอง ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีกับเราใช้ Partner Code นะคะ สี่หนึ่งสี่สี่เก้าหนึ่ง หรือว่าเพื่อนๆจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยเพื่อนๆแอดไลน์ไปที่ ไลน์ แอด KruJeab Forex นะคะ จะมีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอดนั่นเองนะคะ โอกาสพิเศษแบบนี้เรียกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ โดยการใช้พอร์ต FBS นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆจะต้องพิจารณาในการเทรดทุกครั้งอย่างรอบคอบนะคะ ไม่งั้นอาจจะพาให้พวกเราเสียหายได้ และทุกครั้งที่ตัดสินใจเปิดพอร์ตต้องย้ำไว้เสมอเลยว่าความเสี่ยงเกิดขึ้นเมื่อเกิดการเทรดนะเพื่อนๆ ย้ำไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มวิเคราะห์กราฟ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เอ๊ะ วันนี้หน้าจอมันดูมืดๆไหม แต่ไม่ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ก็ขี้เกียจปรับแสงแล้วนะคะ ก็เอาตามนี้แหละ วันนี้วันศุกร์นะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เราฝาก เรารบกวนนะ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้กับเราด้วยนะ สมาชิกทุกท่านนะคะ โอเค ไม่ ภาพมันแปลกๆนะ เราว่ามันแปลกๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ เอ้า ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บเดียวนะคะ
เพราะว่าเธอไม่เปิดไฟข้างหลังไง มันก็เลยแปลกๆ ไป ไม่เป็น
โอเค มีแสงเข้ามาแล้วนิดนึงนะคะ เอาแล้ว สวัสดี สวัสดีคุณน้ำมนต์นะคะ สวัสดีคุณพี่มิโดรินะคะ คุณพี่สมใจสวัสดีนะคะ อ้าว วันนี้นะคะ ตัวเลขออกมาเป็นอย่างไร อย่างแรกเลย Prelim ยู โอ เอ็ม Consumer Sentiment นะคะ ออกมามากกว่าที่คาดการณ์นะคะ ถือว่ากดทองนิดหน่อยนะคะ ส่วน Prelim ยู โอ เอ็ม Inflation Expectation อยู่ที่ สี่จุดสี่ นะคะ หนุนทองทีนี้ตัวเลขนะคะ รวมถึงแผนเนี่ย เราจะเทรดกันอย่างไร เดี๋ยวเราวางแผนเทรด คือต้องบอกว่าในห้องของเราอะ เราให้เข้า buy stop นะคะ เราให้เข้า buy stop ที่ สามสามสี่เจ็ด นะคะ แล้วก็ถ้าราคาย่อเรา follow buy นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้เข้า สามสามสี่เจ็ด เนี่ย ก็บวกไปมากกว่า หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด คือตอนนี้น่าจะบวกเกิน หนึ่งพันสี่ร้อย จุด แต่ว่าราคาย่อลงมานะคะ ก็ประมาณบวกแปดร้อย เก้าร้อย จุดโดยประมาณแล้วกันเนาะ ทีนี้สถานการณ์ถัดไปจะเป็นอย่างไรนะ เราต้องบอกว่าเราค่อนข้างจะ bias ฝั่ง buy มากๆเลยนะตอนนี้นะ แต่ว่าเพื่อนๆลองพิจารณาดูด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่มุมมองของเราเท่านั้นนะคะ อาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้นะคะ โอ้ Elliott Wave มาแบบนี้น่ากลัวนะคะโอ้โห time frame สี่ชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมง จะบอกกดหมดเลยเหรอนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ เพื่อนๆมาดูเส้น trend line ในเส้น trend line สีแดงที่อยู่บนหน้าจอเนาะ สวัสดีคุณลินยรัตน์นะคะ คุณโพสสวัสดีนะคะ อ่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ตามตอนที่เราไลฟ์ที่หน้าเพจของครูเปาเนาะ เราให้เพื่อนๆเข้ามาในโซนนี้ สามสามหนึ่งศูนย์ เนาะ แล้วก็ไปเก็บกำไรที่ สามสามสี่ศูนย์ ทีนี้เรามาพูดถึงกรณีศึกษากันบ้างนะคะเพื่อนๆ คืออย่างแรกเลยเนี่ย ราคาแนวรับหนึ่ง แนวรับสองนะคะ กลายเป็นแนวรับสาม คือบริเวณนี้กลายเป็นเส้น trend line ซึ่งรับอยู่ด้วยนะ เออ คือแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การวาดเส้น trend line เนี่ยก็ ก็ได้ผลนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ผลเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่า ว่ามันก็มีโอกาสที่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แหละนะคะ น่าจะจบแล้วก็อาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองและอะไรอย่างเงี้ยนะ คือถ้าราคามันลงมาอีกเส้น trend line นี้ก็จะไม่มีประสิทธิภาพแล้วนะคะ ทีนี้สถานการณ์ตอนนี้จะอย่างไรนะคะ เรามองเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าใครได้ฟังในไลฟ์จะต้องบอกว่าเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะมองตั้งแต่วันจันทร์แล้ว ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ได้กำไรอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ สำหรับคนที่ติดตามหรือว่าสำหรับคนที่อยู่ในห้องเทรดของเรา ถูกไหมนะคะ เพื่อนๆ confirm ได้นะว่าสัปดาห์นี้ใครที่อยู่ในห้องซิกของเราได้กำไรหรือไม่ เรา เรามั่นใจว่าอาทิตย์นี้กำไรทุกวันนะคะ กำไรทุกวันเลย ถ้าเกิดว่าเทรดตามระบบนะคะ เทรดได้เทรดตามระบบในสิ่งที่เราบอกเพื่อนๆไปนะคะ ก็เราคิดว่าน่าจะกำไร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันนะคะ คือตรงนี้จะเป็นส่วน high ใช่ไหม บริเวณนี้นะคะ low ไป high นะคะ high คือโซนนี้นะคะ เอ่อ สามสามเจ็ดห้า low ไป high นะคะ สาม ตรงเนี้ยประมาณ เก้าพัน กว่าจุดนะคะ ประมาณ เก้าพัน กว่าจุด ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันเป็น bullish flag จริงๆ ขึ้นนะคะ ภูเขาก้อน คือก็เหมือนที่เล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ หก นะคะ เป็นภูเขาสามลูก เปลี่ยนเทรนนะคะ เปลี่ยนเทรนเป็นแบบนี้ เห็นไหม ภูเขาหนึ่งลูก ภูเขาสองลูก ภูเขาสามลูก เปลี่ยนเทรน ส่วนใหญ่เนี่ย คนจะมาเจ็บตัวกันในโซนนี้ trend line ปุ๊บ เป็น trend line ขาลงนะคะ กด sell ลงมา แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราดูในโซนของ pattern เราจะพบว่ามันอาจจะเปลี่ยนได้นะคะ เหมือนที่เราเคยพูด หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตในส่วนของ pattern นะคะ ทีนี้สถานการณ์ถัดไปจะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็บอกว่าถ้ามันเป็น bullish flag จริงๆ คือราคาปรับตัวขึ้นพักตัว break trend line ขาขึ้นขึ้นไป ราคาทำ high ยกตัวสูงขึ้น แบบนี้อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าราคาอาจจะไปต่อได้ อาจจะไปต่อได้ แต่เรายังเจออีกหลายด่านนะคะ เรายังเจอแนวต้านกันอีกหลายด่านนะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปภายในระยะเวลาอันสั้น เช่นวันสองวันนี้ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือตั้งแต่วันนี้เนาะ ตั้งแต่กรกฎาเนาะนะคะ ราคากรกฎา จนถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่เท่าไหร่ เอาตั้งแต่โซนนี้แล้วละกันเนาะนะคะ โซนนี้ หนึ่งกรกฎานะคะ จนถึงปัจจุบัน สิบแปด กรกฎาคม ราคายังอยู่ในโซนเนาะ ตั้งแต่โซนนี้ด้วยอะ ยังอยู่ใกล้ๆเดิมนะคะ มิถุนาปลายเดือนมิถุนาถึงกรกฎายังคงอยู่ ยังไม่ได้ห่างจากราคาตั้งแต่ตรงนี้สักเท่าไหร่ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงสรุปกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่ได้ขยับมากนักนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มองเนี่ยในระยะอีกสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังโฟกัสนะคะฝั่ง buy เหมือนเดิมนะคะ โดยจุดรับ buy นะคะ จุดแรกนะตอนนี้เลยนะคะ สามสามสี่สอง เนาะนะคะ เผื่อหลายๆคนนะคะอยากจะเข้าเนาะนะคะ สามสามสี่สอง แนวต้านถัดไปนะคะ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ เอ่อ จริงๆมันจะอยู่โซนนี้ สามสามห้าแปด สามสามห้าแปด นะคะ แล้วก็อีกโซนนึงนะคะ อยู่ที่ สามสามเจ็ดห้า โดยประมาณแหละนะคะ สามสามเจ็ดห้า สามสามเจ็ดห้า คือโซนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของการเคลื่อนที่แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นใช่ไหม ย่อลง ขึ้น ย่อลงนะคะ แล้วก็อาจจะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ย่ออย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ประมาณนี้ละกัน ยังโฟกัสฝั่ง follow buy แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเทรดทุกครั้งก็มี stop loss ไว้ด้วยทุกครั้งละกันนะ จุดรับนะคะ จุดรับนะคะ สามสามสามศูนย์ สามสามสี่สอง เออ คือจุดรับ buy ของพวกเรานะ โอเคนะคะ ใครถือ buy มาในตามท่องดัดฟังตอนเช้า หรือว่าใครที่ถือ buy มา เอ่อ ในห้องเทรดนะคะ ในห้องซิกของเรานะคะ เราคิดว่าเพื่อนๆน่าจะพอทำกำไรได้นะคะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะจบด้วยกำไรแหละวันนี้นะคะ ทีนี้วันนี้วันศุกร์เนาะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดนิดนึง เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะตกลง ตกลงกันได้ประมาณไหน อะไรอย่างเงี้ย ใคร มันก็ไม่มีใครที่จะรู้ได้เนาะ แบบสุดท้ายมันจะจบลงแบบไหน ในเรื่องของสงครามทางการค้า ในเรื่องของความไม่แน่นอน ในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ อะไรเงี้ยนะคะ ก็ระมัดระวังในการเทรดกันหน่อยละกันเนาะนะคะ ทีนี้ถ้าใครได้กำไรมาแล้วมีทางเลือกสองทาง ทางที่หนึ่งปิดกำไรนอนหลับสบายนะคะ ทางเลือกที่สองนะคะ คือเรานี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์นะคะ buy เบาๆนะคะ buy เบาๆนะนะคะ เพื่อความบันเทิงนะคะ แต่จริงๆสาย safe อยากให้รอด้านล่างมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่ารับความเสี่ยงได้น้อยให้รอด้านล่างนะ โอเค อืมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บกำไร สามสามเจ็ดห้า นะคะ ส่วน stop loss นะคะ สามสามสองศูนย์ นี่เข้าแล้ว ไปครับ อ่า กดแล้วเพื่อความบันเทิงนะคะ อ้าว โอเคนะคะ คุณคนึงนิดสวัสดีนะคะ คุณคนึงนิดบอกว่าอยู่ห้องซิกได้กำไรค่ะ นี่ คุณธัญลักษณ์สวัสดีนะคะ ทีนี้เราต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะพูดในหลาย ๆ เรื่องนะ ประเด็นแรกนะคะ ก็พูดชวนคุยนะคะ ใน ในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่ากิจกรรมที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะคะ คือหนึ่งแหละนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครได้ตามเนี่ย เรามีการแจกหูฟังใช่ไหม แบบเทรดสิบล็อต ฝากเงิน หนึ่งพัน เหรียญ เทรดสิบล็อต กดปุ๊บปิดปั๊บ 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 อย่างนี้ เพื่อนๆได้เลย ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าต้องถือกี่นาที ไม่มีเงื่อนไขอะไรพวกนี้เลยนะคะ ได้เลยหูฟังนะคะ AirPods Pro Gen สาม เอ๊ะ AirPods Pro Gen สอง Galaxy Pro สาม อะไรนะ โอ๊ย ตายแล้วจำชื่อไม่ได้ อยู่ๆความจำเสื่อมนะคะ แป๊บนึง เดี๋ยวนี้แบบความจำฉันเลอะเลือนมากเพื่อนๆนะคะ นี่ AirPods Pro Gen สอง Samsung Galaxy Buds สาม Pro อ๋อ นะคะ เราไปลองฟัง เราไปลองฟัง Samsung Galaxy Buds สาม Pro มาแล้ว โอ้โห วิลิสมาหลามาก หูฟังแบบ มันเหมือนแบบเราอยู่ในห้องออเคสตรา หรืออยู่ในห้องที่มีเครื่องเสียงบึ้มบั้มบึ้มบั้ม เสียงทางนู้นทางนี้อะไรอย่างเงี้ย จริง ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เคยได้หูฟังไปแล้วนะคะ สามพัน เหรียญ ฝาก สามพัน เหรียญ เทรด สองร้อย ล็อตได้ iPad Air สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เอ็ม สาม ก็สามารถไปใช้ฟังก์ชันอะไรได้มากมาย มีลูกให้ลูกใช้ไปเรียนก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้จบไป อันนี้กิจกรรมแรกนะคะ กิจกรรมถัดมาก็คือนะคะ ก็จริงๆ คือทำเยอะนะคะ มี มี มีครูปอเป็นไอดอลนะนะคะ ก็อยากจะเป็นคนขยันแบบครูเปานั่นเอง <laughs> เอ้า อันนี้นะคะ ถัดมานะคะ ก็คือสัมมนาฟรีนะคะ จะสอนอะไรบ้าง คือเราอะนะคะ เพื่อนๆหนึ่งนะ เดี๋ยวเราพูดพื้นฐานของเราก่อน เราอะเทรด เราใช้ อี เอ เทรดมานานมากแล้ว เราเขียน อี เอ ได้นะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ย เราไม่ได้ใช้ เอฟ เอ็กซ์ ดี มากในการเขียน อี เอ เลย เราใช้ เอ ไอ เขียนล้วนๆนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย คอร์สนี้จะเป็นคอร์สแบบว่า เฮ้ย เรียนรู้ให้ อี เอ ให้ เอ ไอ เนี่ยมันเขียนโค้ดให้เรา แต่มันไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้น คือเราต้องบอกว่า สมมุติเพื่อนๆอยากได้ อี เอ ระบบนี้ บาบาบา ใส่เข้าไปปึ้ง มันก็เขียนโค้ดให้เรา แต่การเขียนโค้ดมันต้องมีบั๊ก แก้บั๊กมั่ง backtest มั่ง สารพัดสารเพนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาแต่ก็สั้นกว่าเมื่อก่อนมากนะคะ เราก็จะสอนเพื่อนๆแหละในเรื่องของเทคนิคเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการใช้ เอ่อ เอ ไอ ต่างๆนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะ สมัครกันเข้ามาได้ ฟรี ไม่มีข้อแม้ใดๆ มีข้อแม้เดียวคือสมัครเปิด คือเปิดพอร์ตกับ Windsor Broker จบ เปิดพอร์ตแล้วนะคะ แล้วก็กดลิงก์สมัครเพื่อนๆ จะมีเจ้าหน้าที่ไป confirm เท่านั้นนะคะ ขอแค่นี้นะคะ แล้วก็ไปเจอกันในงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ จบเรื่องที่สองนะคะ เรื่องถัดมา เรื่องถัดมา มีหลายเรื่องไหม เออ นะคะ กดปุ๊บแดงปั๊บ คุณหญิงแรงมาก จริงๆอะมันอยู่โซนแนวต้านเนาะนะคะ แต่ฉันจะเข้า เออ นะคะ เฮ้ย เราแบบ วันนี้ฉันมั่นใจในเทรนด์นะคะ <laughs> บายที่ยอดนะคะ บายที่ยอด ไป เริ่ม อ่า อย่าไปกลัว กลัวอะไร <laughs> คุณน้ำหวานสวัสดีค่ะ คุณหญิงบอกว่าจ้า แล้วแต่แกเลยจ้านะคะ อ้าว นี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราพูดถัดมา คนที่เคยได้หูฟังแล้วนะคะ คนที่เคยได้หูฟังแล้วได้รีเบทคืนเยอะแยะมากมายนะคะ คือต้องบอกว่าได้สิทธิ์ครั้งเดียวใช่ไหม แต่ไตรมาสหน้าจะมีของอีก ต้องบอกนะว่าไตรมาสหน้า คือสิงกันยาใช่ไหม กันยาตุลาป่ะวะ ตุลา เออ ตุลานะ ตุลา พฤศจิธันวานะ เดี๋ยวจะมีอีก อาจจะไปได้เที่ยวจีนกันนะคะ ไม่จีนก็ สิงคโปร์ แต่เราอยากไปจีนนะคะ เราอยากไปจีนนะคะ คุณหญิงบอกว่ามั่นใจตอนกดอีกวันเฟลไม่ได้นะ เออ สู้ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่กำไรอยู่นะ เออ ว่าไปวัยรุ่นนะคะ อ่ะ จบนะคะ ในเรื่องของการ การพูดคุยนะคะ ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครนะคะ อยากสนใจนะคะ ก็แนะนำเข้ามาได้ ทีนี้อีกเรื่องนึงนะคะ เราทำจริงๆอ่ะ ก็คือเป็นพันธกิจนะคะ ที่ ที่ทำต่อเนื่องมา และอยากให้สำเร็จนะคะ เรียกว่าเป็นพันธกิจเลยนะ แป๊บนึง <laughs> เพราะว่านะคะ ทำไปทำมา เอ้า ดูเหมือนจะ ตอนแรกก็ดี ระบบก็ดี ทุกอย่างดีหมดนะคะ แต่ว่าพอแก้ไปแก้มาเริ่มเฟลแล้ว งงมากนะคะ ฉันงงกับตัวเองเหลือเกินนะคะ อ่ะ นี่ อ่ะ ดูตรงนี้นะคะ ให้ดู เอ ไอ เอ้า เอ้า แป๊บหนึ่งนะ อ่ามาแล้ว อ้าว นี่นี่นี่นะคะ อันนี้นะคะ แดชบอร์ดมันจะง่ายนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันมันก็ได้ประโยชน์เยอะแหละ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างเมื่อวันก่อนหน้านะคะ เราก็ เราก็จะบอกว่าไง เราก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆแล้วเนาะว่า เฮ้ย มันให้ มันให้ มันให้ลองนะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วราคาพุ่งแรงเลย เนี่ย ช่วงเนี้ยที่มันให้ลองช่วงเนี้ยนะคะ ทีนี้อันนี้ก่อน เอ ไอ Trading Grid เวอร์ชัน สองจุดสาม เนาะ ตอนเนี้ย Signal มันให้ short นะเพื่อนๆ มันให้ short นะคะ เออ แล้วก็จริงๆมันก็จะมี Quality Strong นะคะ แต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่เสร็จไง ทำไปทำมาเริ่ม เริ่มเละเทะนะคะ คือความรายละเอียดเยอะจัด เอ ไอ เริ่มเบอะบ้าไปหมดนะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยแก้นะคะ เดี๋ยววันสองวันนี้จะต้องแก้ เพราะว่าตอนนี้ เอ ไอ Score ผ่านแล้ว แต่ว่าในเงื่อนไขต่างๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคนไม่อยากใช้ ไม่ได้ ไม่ได้อยากเอาไปดูสัญญาณอย่างเดียว อยากจะใช้ อี เอ Trade ด้วยอะไรเงี้ย ก็จะมีระบบให้ในนี้ในตัวนะคะ ก็แต่ว่าตอนนี้เริ่มรวน เดี๋ยวคงจะต้องทำใหม่นะคะ คงจะต้อง set setting กันใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ โอเค เอาไปเลยนะคะ ให้ใช้ฟรีนะคะ ตอนนี้ติดลบอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าจุดนะคะ อ่ะ ทีนี้ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นนะคะ ก็ คุณพีชนะคะ คุณพีชสเตรนนะคะ ครูรับสอนเดี่ยวด้วยไหมคะ จริงๆรับสอนนะ รับสอนนะคะ ก็ทักได้มาที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ KruJeab Forex เนาะนะคะ นี่นะคะ รับสอนนะ แต่ว่า จะต้องบอกว่า มันไม่มี คือเราไม่ได้เทรดด้วยสูตรสำเร็จที่ตายตัวนะคะ สิ่งที่เราเทรด คือเรา เราไม่มีแบบ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสอง อันเนี้ยไม่ใช่เรานะคะ แต่จะเป็นการวิเคราะห์โครงสร้างเทรนด์นะคะ การสอนการวิเคราะห์โครงสร้างเทรนด์ การสอนการ วางแผนเทรด อ่า วางแผนเทรด แล้วก็การทำบันทึกการเทรด การดู performance ของตัวเอง อะไรพวกนี้ แต่ว่าเราก็มีแนวทางของกลยุทธ์ของเรานั่นแหละ ถ้าใครได้ตามก็จะพอรู้ว่า เฮ้ย เรามีแนวทางอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะแอดมาได้นะคะ คุณหญิงบอกว่าเดี๋ยวไปให้สอน แน่ เราให้คุณหญิงสอนเราดีกว่าไหม <laughs> เอามามามา เริ่ม เริ่มนะคะ Energy Boost Boost นะคะ Boost Boost Energy นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์ ปล่อยตัวเองนะคะ ให้สบายใจเลยแบบว่าผ่อนคลาย อย่าไปเครียดมากนะคะ แล้วก็อะไรที่มันเป็นบทเรียนในชีวิต อย่างเช่น ทำพลาดไปอะไรบ้าง เทรด เพราะว่าหนึ่งนะ มีระบบแต่ไม่ทำตามระบบ เพราะว่ากลัว สอง ไม่ ไม่ ไม่ได้มีการจดบันทึกว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำเนี่ยมันกำไรหรือเปล่านะคะ สาม บางทีเราอาจจะ เข้าออเดอร์โดยที่ไม่มีแผน แล้วก็ทำให้เราเจ็บตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งที่จะบอกก็คือประเด็นคือเราอยากจะให้เพื่อนๆน่ะนะคะ ไปแค่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพักผ่อนให้สมองโล่งให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ลองคิดย้อนกลับตัวเองว่า เอ้ย เรามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็คิดอยู่เรื่อยๆตลอดนะคะเพื่อนๆ เออ เพราะฉะนั้นน่ะก็ การเขาเรียกว่าการเทรดเนี่ยมันจะต้องเดินหน้านะคะ อาจจะเดินสามก้าวถอยสองก้าว เดินสามก้าวถอยสองก้าว เดินสองก้าวถอยสามก้าว อะไรเงี้ย คือหมายถึงว่ามันไม่มีทางที่มันจะเดินหน้าไปได้ตลอดนะคะ มันก็จะมีจังหวะที่เราอาจจะต้อง ต้องผิดหวังหรือว่าถดถอยบ้างนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าเลือกที่จะเป็นอาชีพที่เป็นเทรดเดอร์แล้วเนี่ย เราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ มองในหลายๆมุมมองในเรื่องของการปรับปรุงตัว แล้วก็ในเรื่องของประวัติในการเทรดอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆพัฒนาไปได้ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอกนะ ว่า ว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ เอ้า ถัดมานะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราสรุปแผนเทรด วันนี้อาจจะอยู่ไม่นานหรอกนะคะ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ด้วย แล้วก็น่าจะไม่ได้มีประเด็นอะไรแล้วนะคะ เอ่อ คือจุดรับนะคะ เรายังโฟกัส คือตอนนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า สามสามห้าแปด เนี่ย สามสามห้าแปด ถึง สามสามห้าเจ็ด คือแนวต้านนะคะ ราคาอาจจะมีการย่อตัวลงไปได้ แต่เราอะนะคะ ถ้าเรามองเป็น bullish flag เนี่ย เราไม่ค่อย จะอยากเทรด sell เท่าไหร่ เราก็เลยมองว่าการย่อ follow buy คือจุดที่น่าสนใจนะ คือ สามสามสี่สอง หรือว่าถ้าราคา break high ขึ้นไปนะคะ follow ได้ เบรก สามสามหกสาม ขึ้นไปอย่างเงี้ย follow ไปเก็บกำไรที่ สามสามเจ็ดห้า นะคะ หรือว่าเนี่ย โซนเนี้ย สามสามสี่สอง คือจุดรับ buy สามสามสามศูนย์ จุดรับนะคะ อาจจะย่อลงมาได้อีกนะคะ โซนประมาณแบบ สามสามสี่สอง สามสามสามศูนย์ อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีโอกาสนั้นนะคะ แล้วก็ไปเก็บกำไรที่ สามสามเจ็ดห้า อันนี้คือสิ่งที่มองนะ อ่ะ เบื้องต้นนะคะ ก็วันนี้ น่าจะมีแผนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะสอบถามได้นะคะ พูดคุยกันได้ คือมันต้องบอกว่า เวลาเทรดอ่ะ มันต้องอยู่ในพื้นฐานแห่งความเป็นจริงเนาะ ใช่ไหมนะคะ เราก็ต้องยอม คือเราคิดว่าถ้าเราได้พูดอะไรออกไปในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความจริงอ่ะ เราจะสบายใจกว่า คือหนึ่งแหละ เราไม่ได้เป็นเทรดที่แม่นยำอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ย สอง เราไม่ได้มั่นใจว่าเราเก่ง แต่เรามั่นใจว่าเราเทรดมานาน เรามีความรู้แค่นี้เองเพื่อนๆ เออ นะคะ แล้วก็ แล้วก็ในเรื่องต่างๆเนี่ย คือถ้าสมมุติว่าเราพูดกันตรงๆอ่ะ เราเคลียร์กันชัดๆอ่ะ เพื่อนๆก็จะพอเข้าใจแนวทางนั่นแหละนะคะ เอ้า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ ขอให้พักผ่อนเต็มที่ แล้วเจอกัน เรามาสู้กันใหม่ในวันจันทร์หน้า โอเคนะคะ แผนเมื่อกี้นะคะ เรากดออเดอร์ buy ไปที่ สามสามห้าห หกจุดหนึ่งหนึ่ง ราคาย่อลงมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ราคาอาจจะมีโอกาสย่อแต่ว่าเราตั้ง buy limit ไว้ที่ สามสามสาม สามสามสี่สอง นะคะ สามสามสี่สอง ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บกำไรที่ สามสามเจ็ดห้า เพราะว่าเรามองว่าราคา break trend line ขึ้นไปนะคะ break trend line แล้วก็จะเป็นในลักษณะของ bullish flag เลยมีโอกาสที่จะเป็นฝั่งขาขึ้นมากกว่านะคะ แต่ถ้าสุดท้ายราคาต่ำกว่า สามสามสามศูนย์ เงี้ย ต่ำกว่าโซน สามสามสามศูนย์ cut ก่อนนะคะ cut ก่อนนะ ในฝั่งของขา buy เนาะ ณ ตอนนี้นะคะ โอเค คุณต่ายสวัสดีนะคะ คุณต่ายสวัสดีนะคะอ่ะแผนการประมาณนี้ละกันดูในรูปเอาเนาะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ติดลบอยู่นิดหน่อย จบชั่วโมงราคามีการย่อก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้น่ากลัวอะไรก็ทำตามแผนไปนะคะ สัปดาห์นี้กำไรทุกวันบอกเลยเราอะนะคะ ใครตามรู้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ได้กำไรแล้วก็พักผ่อนเต็มที่เจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆไปแล้ว